สวัสดีครับ พบกับผมครูเจมส์นะครับ วันนี้นะครับครูเจมส์ก็จะมาสอนเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ให้นักเรียนได้รู้จักนะครับ ก็คือตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ หนึ่ง นักเรียนออกเสียงตามครูนะครับ หนึ่ง สอง นักเรียนออกเสียงตามครูนะครับ สอง สาม ออกเสียงตามครูนะครับ สาม สี่ ออกเสียงตามครูนะครับ สี่ ห้า ออกเสียงตามครูนะครับ ห้า หก ออกเสียงตามครูนะครับ หก เจ็ด ออกเสียงตามครูนะครับ เจ็ด แปด ออกเสียงตามครูนะครับ แปด เก้า ออกเสียงตามครูนะครับ เก้า สิบ ออกเสียงตามครูนะครับ สิบ อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะครับ นักเรียนนะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนบ่อยๆนะครับ ผมจะได้จำตัวเลขได้นะครับสำหรับวันนี้ครูเจมส์ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Audio Jungle.